รีวิวใช้จริง กระเป๋าเดินทาง Blue Planet รุ่น Champian 901 อันนี้เป็นขนาด 28 นิ้วนะครับ ครั้งนี้ขอเป็นรีวิวสินค้าใหม่นะ ยังไม่ได้เคยใช้รุ่นนี้ แต่ก่อนนั้นเนี่ยเราก็เคยใช้ของ Blue Planet แล้วก็มีปัญหาตรงล้อแล้วก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ว่าไอ้ตัว body ตัวกระเป๋าเนี่ยไม่เป็นไรเลย แต่ว่าเราก็แบบถ้าเปลี่ยนล้ออาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยเราก็มองว่าก็ซื้ออันใหม่ไปเลยก็ได้ เพราะอันเก่ามันก็เริ่มเลอะเริ่มอะไรละ นี่ครับรูปลักษณ์ภายนอก ก็จะเป็นระบบแบบเป็นล้อคู่8ล้อนะ เป็นของแท้นะครับ เพราะว่าซื้อมาจากมอลล์เลย ซื้อผ่านออนไลน์ แล้วก็เป็นร้านที่เป็นมอลล์จริงๆ เป็นขนาด 28 นิ้ว ก็คือเป็นขนาดที่ใหญ่สุดที่มีสำหรับรุ่นเนี้ยครับ นี่ เพราะมันจะมีตั้งแต่ 16 นิ้วถึง 28 นิ้ว น้ำหนักตัวนี้ประมาณ 4 กิโลนะ น้ำหนักเปล่าของกระเป๋าเนี่ย แล้วก็จะมีการรับประกัน เขาบอกว่ารุ่นนี้รับประกัน 2 ปีนะ นับจากวันที่ซื้อ แล้วก็แต่เขาจะไม่ครอบคลุมเรื่องความเสียหายที่เกิดจากการกระทำของสายการบินไง ก็จะมีรายละเอียดตรงนี้นะครับ สามารถดูได้ นี่ ให้ดูการเคลื่อนไหวคร่าวๆของไอ้ตัวล้อนะ ก็เคลื่อนไหวค่อนข้าง smooth นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา ขยับหน้าขยับหลัง มันก็จะพลิกไปพลิกมาตามทิศทางที่เราต้องการที่จะลากกระเป๋าไปอะที่บอกว่าตัวก่อนมีปัญหาตรงล้อก็คือตัวล้อไม่ได้พังนะไว้ แต่ว่าไอ้ตัวยางด้วยความเสื่อมและใช้มาหลายปีมากๆอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีความที่ยางมันอาจจะเริ่มเหนียวอะนึกออกไหม <laughs> เริ่มเหนียวเริ่มแบบสภาพไม่ค่อยโอเคแล้วก็เลยเปลี่ยนดีกว่า แต่ว่าทุกอย่างมันยังไม่พัง ก็มันก็คือมีความทนมากๆ เพราะกระเป๋าอย่างนี้สิ่งที่เราต้องคำนึงคือเรื่องความทนกับความยืดหยุ่นเนาะของวัสดุที่ทำเนี่ย แข็งแต่ว่าต้องยืดหยุ่นพอสมควร ก็จะมีตัวจับ2ทิศทางนะครับ คือจากด้านหัว แล้วก็จากด้านข้าง ซึ่งการที่เราจับด้านข้างเนี่ย มันก็จะมีฐานรับอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ ก็จะเป็นซิปขนาดเบอร์ 8 ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ตรงซิปก็จะมี Blue Planet ด้วยนะ มีโลโก้ตรงนี้ก็นี่ครับ ขนาดของซิปค่อนข้างจะใหญ่นะ ส่วนหัวซิปเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นไนลอน ผสมซิงค์และนิกเกิล ก็ค่อนข้างจะทน นี่ฮะไอตัวฐานด้าน ล่างถ้าเกิดเราจะนะวางแนวขวางนะ ก็จะมีสีฐาน ก็สูงพอสมควรครับก็วางได้เลย นี่ พอวางปุ๊บมันก็จะเป็นแนวนอน มันก็จริงๆมันก็ จะมีฐานรองอยู่ ก็จะวางได้พอดีตั้งได้ ตัววัสดุกระเป๋าเป็นแบบ ABS นะครับ ก็คือเป็นวัสดุที่เขานิยมใช้การทำกระเป๋าเดินทางนี่แหละมันจะมีความเป็นพลาสติกแข็ง ที่ยังยืดหยุ่นอยู่ คือถ้ากดเนี่ยก็จะรู้เลยว่ามันมีความแบบ ยืดหยุ่นได้นิดนึงแต่มันแข็งนะแข็งแรง แล้วผมชอบรุ่นนี้เพราะว่าลายมันสวยมาก ลายสวยดีนะดูดิไอ้ความที่เป็นคลื่นสลับไปมาเงี้ยเป็นตารางเงี้ย มีความสวยอะ ตัวล้อก็โอเคโครงสร้างล้อดีอยู่แล้วของรุ่น Blue Planet ของยี่ห้อเนี้ยนะ แต่จริงๆถ้าเกิดว่ายางล้อมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันก็เปลี่ยนได้แหละแต่ไอ้รุ่นที่ผมใช้คือมันเก่ามากจนแบบเขาอาจจะต้องหาอะไรยากแล้วอะไรเงี้ย ตัวนี้เป็นตัว หัวจับ ที่ดึงออกมาครับก็ดึงออกมาค่อนข้างง่ายเลย วัสดุค่อนข้างดี ก็เป็นวัสดุเดียวกันนะไอ้ตัวพลาสติกที่จับก็คือเป็น ABS ตัวซิปค่อนข้างจะ smooth นะครับ นิ่มเลยรูดอ่ะ ไม่มีติดนี่รูดมือเดียวนะ อีกมือถือกล้องอยู่นะครับไม่ได้ช่วยจับกระเป๋าเลยนะรูดออกเลย เดี๋ยวลองมาดูข้างในกันบ้างนะ ตัวนี้เป็นขนาด28นิ้ว มันก็จะกว้าง47ยาว28แล้วมันต้องกว้าง47สูง76แต่ไอ้ความหนาของมันเขาเรียกความยาวประมาณ 29-30 เซน นี่ข้างในก็เก็บของได้เยอะครับเพราะว่าเป็นไซส์ใหญ่ นี่คือเสื้อตัวใหญ่ๆเลยนะไม่ได้เสื้อธรรมดานะเสื้อแบบกันหนาวตัวใหญ่2ตัวแล้วมีกางเกงยีนอยู่ด้วยข้างล่าง ก็จะมีสายรัดตรงนี้ครับ ที่รัด2ฝั่งแต่ว่าอันนี้มันถูกทับอยู่ อันนี้คือแค่ลองใส่ของไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินทางแล้วอะไรที่มันเป็นผ้าที่เอาไปก็โยนๆไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้จัดกระเป๋า แล้วก็จะมีซิปตัวรองตรงนี้ที่เป็นผ้ารอง กับตัวกระเป๋า ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีตัว ตะข่าย แยกนะครับแยกฝั่ง ก็จะมีความมิดชิดแล้วก็จะมีตัว ซิป เป็นช่องตรงนี้ด้วยนะไว้ใส่อะไรได้อีกพอสมควรเลย พวกเอกสารพวกอะไรต่างๆนี่ วัสดุที่ใช้ค่อนข้างดีนะครับและสวยด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งข้างในข้างนอก ตัวข้างในก็จะมีตัวลวดลายของแผนที่โลกนะ เนี่ยแล้วจะมีซิปด้านข้างที่จะ เปิด ดูช่องข้างใน อย่างที่บอกซิปมัน smooth มาก นี่อันนี้คือเสื้อที่เป็นเสื้อขนสัตว์ตัวใหญ่มากๆนะครับลองใส่ไว้ พอเราซื้อไซส์ที่เป็น28นิ้วก็ยังเหลือๆเห็นไหม <laughs> ยังเหลือๆเพราะว่าความหนาของมันเนี่ยยังใส่ได้เยอะตรงนี้ก็จะมีซิป เป็นตัวผ้ารองอีกนะครับ งานค่อนข้างละเอียดนะ นี่ วางเสื้อตัวหนาแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ด้านข้างเยอะ ใส่ได้เยอะอะ ไอ้ผ้าซับในเขาบอกว่าเป็นผ้าแบบโพลีเอสเตอร์ก็คือไนลอนใช่ปะ แล้วคนละอย่างนะโพลีเอสเตอร์ก็โพลีเอสเตอร์เนาะ นี่ เดี๋ยวลอง รูดซิปปิดดูมือเดียวเดิมปึ๊บ smooth smooth ถึงเลยเห็นไหม ถึงเลยอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็นรุ่น Champian 901 นะ Champian 901 สี navy สี navy มันคล้ายๆ กรมท่าป่ะแต่ว่ามันจะมีความ blue กว่า ฟ้าออกฟ้านิดนึงสวยดี เดี๋ยวจะลองลาก ระหว่างพื้นที่ที่เป็นพื้นปกติแล้วก็เข้าสู่พื้นที่ที่เป็นพรมนะ พวกพรมเช็ดเท้าอะไรเงี้ยเวลาเราไปสนามบินมันจะต้องเจอถูกไหม ว่ามัน smooth ไหม ก็ smooth ดีก็เข้ามาเลยแล้วหมุนเลยอะ ว่ามันทำไม่ทำให้พรมเปิดเห็นไหมเพราะว่าล้อมันก็ทำหน้าที่ของมันดีแล้วก็พวก เนี่ยแรงหมุนแรงต่างเนี่ย smooth ปุ๊บไปเลย work หรือ work อยู่นะ แล้วก็เห็นความเบาแล้วก็ความที่มันแบบลื่นไหล ตอนที่ปล่อยไปแล้วยัง เลื่อนอยู่เพราะบางยี่ห้อถ้าเกิดถูกมากๆเนี่ยไม่ไปนะครับ ล้อไม่ค่อยโอเคมันจะมีล้อหนึ่งที่มันจะขัดหรือมีล้อหนึ่งที่มันจะไม่หมุนตามอะไรเงี้ยเวลาเปลี่ยนทิศทาง ตอนที่เราเจอซอกเล็กๆอะไรต่างๆในการที่จะหัน control กระเป๋าเนี่ยครับ ก็ถือว่าโอเค ตอนทดลองต้องทดลองในการลากแบบ2ล้อนะเพราะมันจะเป็นท่าที่เราใช้หลัก ก็ยังหมุนได้พลิ้วอยู่พลิ้ว ส่วนเรื่องราคาก็ประมาณ 2,000 กว่า จะกว่าเท่าไหร่เนี่ยก็แล้วแต่โปรนะตอนนั้นนะครับ ที่คุณได้มาหรือโค้ดที่คุณมี อันนั้นจะแปะลิงก์ไว้ให้ลองเข้าไปดูไปเลือกเอง แต่ของ Blue Planet ที่เป็น Official เนี่ยก็มั่นใจได้นะของแท้ ของแท้แน่นอน แล้วก็เขาจะแยกเป็น สินค้าละไซส์ไปเลยนะ เช่น 20 ก็มีแยกเป็น Product หนึ่งของเขาเลย เขาจะไม่รวมกันแล้วให้เป็นตัวเลือก SKU ข้างใน ก็ต้องดูขนาดดีๆนะก่อนสั่งซื้อเดี๋ยวสับสน แล้วแบบเอ้ยไปเจอ1,500กดซื้อมาเอาเป็น 20 นิ้วอะไรเงี้ย อันนี้เทียบให้เห็น กับกระเป๋า 24 นิ้วนะครับ อันที่เรารีวิวของ Blue Planet คือ 28 ก็จะใหญ่กว่าชัดเจน ด้านหน้าไม่อาจเจอด้านบนเข้าไปเห็นความหนาของมันที่มันเก็บของได้เยอะกว่าแน่นอนนะครับ นี่ ก็ลองดูว่าใครถูกใจไซส์ไหน ไอ้สีแดงเนี่ยเดี๋ยวผมมารีวิวคลิปนึงแล้วกัน อันนั้นก็เป็นของผมนะ อันนี้ก็เป็นของผม ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยจริงๆภรรยาน่าใช้เพราะของเขาเยอะ ก็เพจรีวิวใช้จริงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ไปด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรที่มีประโยชน์เดี๋ยวเรามาแชร์กันไว้นะ